หัวใจของชาวสวรรค์ ไม่เกลียดชังเคียดแค้นอาฆาตมาตร้ายต่อใคร หากสามารถทำให้หัวใจเป็นเช่นนั้นได้ก็จงทำ เพราะหนึ่งในลักษณะของชาวสวรรค์คือ การมีหัวใจที่ดี หัวใจที่หวังดี และไม่เก็บความไม่ดีหมักหมมไว้ในนั้น เข้านอนในแต่ละวัน ด้วยการทำความสะอาด ชะล้างสะสางจากทุกการติดค้างต่อผู้คน จงแสวงหาการมีหัวใจเช่นนั้น หัวใจที่ไม่ประสงค์ร้ายกับคนรอบข้าง หัวใจที่หวังให้ตัวเองและผู้อื่นเป็นชาวสวรรค์ หวังว่าทุกชีวิตจะไม่ติดค้างต่อกัน หากสามารถขัดเกลาให้เป็นหัวใจเช่นนั้นก็จงทำเถิด ต่อให้อีกฝ่ายละเมิด หากสามารถอภัยและก้าวต่อ ไม่จดจ่อและจมอยู่กับความเกลียดชัง ก้าวข้ามความเคียดแค้นอาฆาตต่อกัน หากสามารถเป็นหัวใจเช่นนั้นได้ ก็จงเป็นเถิด แต่ละชีวิตต้องตอบอัลเลาะห์ในทุกการงานของตัวเอง และความยุติธรรมของอัลเลาะห์นั่นเป็นที่เพียงพอที่เราไม่ต้องเสียเวลา นั่งเสาะหาหรือเอาคืน เพราะชื่อคนละเมิดเราแม้เราไม่ได้จดจำ แต่ณที่อัลเลาะห์นั้น มีมลักผู้จดบันทึกอยู่ดี เมื่อคนหนึ่งพูดถึงคนอื่นลับหลัง เกิดจากหัวใจที่มีปัญหา นั่นเป็นปัญหาของหัวใจเขา เราไม่จำเป็นต้องให้สิ่งเหล่านี้มาสร้างปัญหากับหัวใจของเราด้วย เพียงขัดเกลาหัวใจตัวเองให้สะอาด อะไรที่สามารถทำให้หัวใจงดงาม ถอยห่างจากความสกปรกโสมมก็จงทำเถิด สลัฟบางท่านเมื่อถูกพาดพิงในแง่ลบ เขาจะกล่าวว่า หากสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริงก็ขออัลเลาะห์อภัยให้ฉัน และหากสิ่งที่ท่านพูดเป็นความเท็จ ก็ขออัลเลาะห์อภัยให้ท่าน หัวใจที่ขัดเกลาตัวเองซ้ำๆ หวังให้ตัวเองและพี่น้องเป็นชาวสวรรค์ ไม่คิดร้ายไม่เคียดแค้น แม้ต่อคนที่เห็นต่างกัน หากสามารถเป็นหัวใจที่ดีเช่นนั้นได้ก็จงทำเถิด เนื้อหาบทความคุณครูขนมปัง อัลฮัมดุลิลละห์ขออัลเลาะห์ทรงให้เราทุกคน มีหัวใจของชาวสวรรค์ด้วยเถิด อามีน